ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู คูโบต้าครับ L40 นะครับ ไถติดคราดอันนี้หวานแล้วครับนี่ หวานแล้วไถคราดตามครับ เร็วดีครับ โอ้ผู้ใหญ่ <laughs> อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับมาไถนี่ คล่องสุดยอดครับ
ของผู้ใด
ฮะ
ของผู้ใด
มาหยอด
ยอดตัวใด
ของ
ใกล้แล้ว
สกายแลบดี
ผู้ใดไทยน่ะ
ช็อกเกอร์ ลูกคู่หมู ไถบ่ค่อยเข้าซ้ำ แห้ง
ยิ่งแข็งเลยนะ
เอ้ย ตัวเก่า ห้อยขูดไว้ดิขูดแล้วมองกับว่าเขาเนาะ
มาทีไทยไหม
ไถไม่สิหยอดเลย เขาพัฒนาเขาปลูกออกมาอยู่เนาะ
ของหมูแถวหันบ่แม่นแล้วว่าละติ
ไหน
หมูพี่เอาหยังแล้วว่าละเนาะ
ยังเขาเอามาท่านไหนนี่
เมื่อนั้นว่าสิไปไถห้องพี่อม ไปหอดหัวเรามันเอาเลยเอาไปกินจอย โอ้ก็หมดประมาณ30 ลิตรบ่
30 ลิตรมันก็
24 ไร่
ประมาณนั้น ตะจุยแล้วยัง ตะจุย
ตะจุย มองใด
เนี่ยก็ยับขึ้นมากับตะเกียดกับตะจุยนี่ของตะปอดตะเกียดตะจุย ให้ใหญ่ๆ
ยัง
นะ เก็บบ่ฝ่าวเนาะ
ได้เอาแต่ตะเกียดมันแล้ว มองหันแล้วตะเกียดแล้วก็ ปอดอาเหลาอ้อ <coughs> อามากกับมาบ้านคือกัน
อ๋อ
มื้อนี้ได้ซัดยามคืนน้ำแล้วนี่เพราะว่ามื้ออื่นคุณ อาลูกตะพัดนั่นหัวแวว
ไม่มีไฟเปลี่ยนบ่ไม่มีไฟเปลี่ยนนะ ลูกเคยบ่มาเปลี่ยนบ่
ลูกเคยกับไปเฮ็ดงานอยู่อบต.เขาดิน
อ๋อ
ยามแรงมามันก็เฮ็ดซาเล้ง ให้ปั้นของเจ้าของมื้อนั้นก็ปั้นบ่ค่อยคือจนเจ้าของได้ย่างเก็บแน่ ก็เลยต้องได้สอนว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ จังคือเว้ย ว่าให้เหลือหม่องมุมแน่เหลือหม่องนี่แน่ว่าโอ้เฮ็ดแนวนี้เฮ็ดบ่ได้เด้อคันแม่นไปเฮ็ดงานของเขานี่ได้ทื่อเดียวซั่นแหละ
งานเยอะมากครับงานเยอะมาก นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ก่อนแกมีL34 นะครับ34โอ้บางทีไถถึงตี 2ตี 3นะครับ งานเยอะจัดครับดูความเนียนแล้วกันครับนี่ สวยไหมครับ ขึ้นชื่อเลยครับคนในหมู่บ้านผม โอ้รอคิวของผู้ใหญ่นี่ คิวยาวเลยครับ ผู้ใหญ่บ่นเลยครับปีนี้ไม่มีใครปั่นครับมีคนไถติดคาดครับ ไถติดคาดอย่างเดียวครับ แล้วไถติดคาดมันช้าครับช้ามาก ผู้ใหญ่แกก็50กว่าแล้วครับผู้ใหญ่บ้าน ทำขึ้นเส้นครับไม่ใช่อะไรนะครับที่คนจ้างเยอะครับ แก ปล่อยเส้นอย่างเดียวครับ ก็ดูดิครับรถล้อพับเลยครับเอียงอยู่นะ วันหนึ่งก็ 5-6 พัน 5-6 พันครับสบายสบายครับ เหนื่อยนะครับรถเล็กเนี่ยดูว่าเราเร่งเร็วๆมันก็ต้องโดดหลุมโดดหลุมครับตัวมันเล็กครับ มันไม่เหมือนรถท่านสับเปลือ อันนั้นท่านสับเปลือก็อยู่คนละฟากครับ อยู่คนละฟากคลองครับ แกบอกก็ สำหรับ L40 นะครับ ตกประมาณถ้าไถติดค่านะครับไร่ประมาณไร่ละลิตรครึ่งครับ ไร่ละลิตรครึ่งก็ตกประมาณตอนนี้น่าจะ30 บาทต่อไร่ ก็ถ้าไถคาดก็ประมาณ แกน่าจะเอาประมาณไร่ละ200นะครับ นี่ซ่อมมุมดึงนี่ครับนี่การซ่อมมุมครับแล้วแต่สูตรคุณครับ หว่านข้าวนี่หนามากเลยครับดูเม็ดข้าวครับ หนาสุดๆเลยอ่ะ เหนื่อยนะครับนี่ดูรถมันเล็กแล้วมันโดดอย่างเงี้ยนี่ ทรมานตัวเองครับ เราไม่ใช่เรื่องดีนะครับคนมีอายุมาขึ้นขับรถอย่างเงี้ยเราสู้ทั้งวันด้วย ยังว่านะครับ เงินทองคนเราต้องทำมาหากินครับ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นขับเรื่องเดี๋ยว เบื่อน้ำงวดนี่แหละ ยังอยู่ที่งวด
สี่งวดจักหมื่น80,000
72,000 72,000 20 บาท
72,000 โอ้ ตัวเก่ามันให้เท่าไหร่
ฮะ
ตัวเก่า
ตัวเก่าให้18
ครับพ่อ
ตัวเก่า18เอาเงินนี่ไปเติม70,000เป็นดาว250,000
อ๋อ ใกล้แล้ว
ดีแต่มันบ่มีรายเดือน หมู่ของอาสังว่ารายเดือน เดือนละ2,000ตลอด
2,000มันแล้วแต่เฮา มันแล้วแต่เฮาสิตกลงเงื่อนไขเนาะ คันบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้แนวเว้ากับเท่านั้นแหล้วเขาว่าเท่าใดก็ต้องจ่ายเขาแล้วคนอยากได้
โอ้เดือนละ2,000ตลอดมันก็
ไม่
6 ปีเนาะมันก็ธรรมดาบ่ธรรมดาแล้วเนาะ
ก็พูดเหลียว นี่การซ่อมมุมของผู้ใหญ่ครับ
ใส่ขาดมาที่ขาดนะแทงนุ่มเลย
ดูการแทงมุมครับ มันก็ดีที่เป็นรถเล็กครับช่วงมันสั้นครับ โอ้วันหนึ่งนี่30-40 ไร่นี่ ต้องดึกเลยนะครับกว่าจะได้40 ไร่นี่รถเล็กอย่างเงี้ย แต่ถ้า เน้นมาทำของตัวเองเนี่ยผมว่า L40 น่าเล่นนะครับ เพราะว่ามันเล็กก็อย่างผู้ใหญ่บอกครับแต่ก่อนแกมี L34 ไปตีเทิร์นครับ เขาให้180,000แกเพิ่มเงินอีก70,000ครับก็เป็นเงินดาว 250,000แล้วก็ ส่งปีละ70,000ครับ 70,000 7 7 4 28ก็รวมดอกรวมอะไรก็เอาเรื่องเหมือนกันครับอันนี้ไม่มีดอกรายเดือนครับผู้ใหญ่บอก ผู้ใหญ่รีบครับรีบมากครับขับรถยังกับวัยรุ่นเลยครับ มันดูก็เหมือนเนียนนะครับแต่เวลาลองเจอฝนลงไปครับ มันจะเป็นคลื่นเป็นอะไรไปหมดครับ แล้วช่วงที่สรุปหัวงานครับคอยดู มันไม่ใช่แล้วประหยัดประหยัดก็จริงครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องทั่วไปก็ถ้าเราเตรียมดินดีข้าวก็เกิดดีครับ ที่บอกว่าไถยากเกี่ยวยาก มันเกี่ยวยากเกี่ยวยากก็คืออะไรครับมันเก็บข้าวได้ไม่หมดทุกรวงนะครับ แบบอะไรที่มันควรได้มันก็ไม่ได้นะครับ นี่แหละครับที่ว่ารถเกี่ยวมันเกี่ยวยากนะครับ แบบวิ่งวิ่งวิ่งมากำลังจะก็ตัดข้าวมาดีๆครับวิ่งวิ่งไปแล้วหัวทิ่มอย่างนี้นะครับ แล้วข้างคันนาข้างอะไรรถมันเอียงครับก็คิดดูครับรถเกี่ยวปากประมาณ3 เมตรนะครับ แล้วถ้านาไม่เสมอ มันจะเอียงมันจะหนีขนาดไหนก็คือข้างคาบดินไปแล้วอ่ะแต่อีกข้างหนึ่งยังไม่ถึงต้นข้าวอยู่ ก็นี่แหละครับที่บอกว่ามันเกี่ยวยากมันไม่ใช่อะไรครับรถเกี่ยวเขาก็อยากเก็บให้หมด ทุกรวงทุกอะไรนะครับ ไม่มีใครอยากเหยียบข้าวทิ้งหรอกครับ ก็เอาง่ายๆครับว่า ถ้าไถกบร่องอ่ะมันดีครับ ถ้าไถนาแล้วกบร่อง กบร่องข้างร่องอะไรอ่ะ แต่ ก็พูดง่ายๆว่า คุณกบคุณก็ได้200คุณไม่กบคุณก็ได้200แล้วคุณจะกบให้เหนื่อยให้เสียเวลาทำไมครับ พูดในฐานะคนรับจ้างนะครับ ก็คือนี่ผู้ใหญ่วิ่งปิดคันนาวิ่งเกตมุมเกตอะไรนะครับนี่ ปิดคันนาให้เขาหมด แล้วก็ถอดใบมีดทิ้งไว้แล้วก็ลงมาไถครับ ถ้าติดใบมีดไถแล้วรถโดดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวิ่งเร็วด้วย แพ้ชุดคานหน้าครับ แต่ตัว L40 น่าจะทำมาตอบโจทย์นะครับก็ เพราะว่า L34 ก็ไม่ผ่านครับระบบเกียร์ไม่ผ่าน L36 ก็จะมาขยับ อยู่ด้านข้างซ้ายครับ อันนี้ขยับอยู่ใต้พวงมาลัยครับสั่งเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ รอบพอดีครับรอบได้ครับคล่องตัว ถือว่าน่าเล่นครับประหยัด แต่เหนื่อยเหมือนกันนะครับถ้าเอารถเล็กนี้มาวิ่งรับจ้างครับ ใหม่ๆไม่เท่าไหร่แล้วครับลองมันเก่าๆไปเลยครับ แล้วคนขับด้วย อันนี้ก็จะปาดครับเพราะว่าหน้ามันเฉียงไปกับคลองนะครับ ปาดแหลมออก สุดยอดแล้วครับ คน50กว่าเรามาไถนาอย่างกับวัยรุ่นเลยครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ